สบายดีพี่น้องหมดสุผู้สุคนเลยจ้า แม่จีดสิมาเฮ็ดกินเลยพี่น้อง ลาบปลาตอง ปลาตองอ้นน้อยซื้อมาแต่ตลาด ไปซื้อเช้านี่ แม่จีดสิมาเฮ็ดลาบแหลวเด้อพี่น้องเด้อ ขั่วปลา ขั่วปลาเฮ็ดลาบแหลวเด้อพี่น้อง ปลาตอง แล้วก็มาแหกหลังมันเด้อพี่น้อง นี่ก็บ่อยากเข้าได้เด้อ
อิ่มแล้ว เอาติ๊บข้าวนี่เด้อแบง
อิ่มแล้วเมี้ยนลูก กินอิ่มแล้วเมี้ยน ลอกหนังออก
สบายดีป้าลุง
อิ่มแล้วกินข้าว ปลานี่ก็ปลาบ่อยากสด
สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง
ปลาบ่อยากสด
ข้าวนี่ปลานี่บ่นี่
เออ แม่นแล้ว มันยับเข้าไปใกล้อันนั้นอีก ใกล้อีก ย่านหมา เอาจานน่ะมาให้เฒ่านะ ไว้ เอาถ้วยก็ได้วะ แบก เออ จานก็ได้ ถ้วยก็ได้ เอามาให้เฒ่าสิใส่ซี้นปลา เออ ใส่ซี้นปลา ไปอยู่นำน้องบัดนี้ ย่านน้องตื่น ไปนั่งเฝ้าน้องเด้อ เฒ่าไอ้เมฆเด้อ เมฆตื่นเด้อ ตื่นแล้วบอกแม่เฒ่า พอเอาประมาณนี้ขูดเอาแต่ซีนมัน ขูดเอาแต่ซีนมันพี่น้องเอ้ย ปลานี่ปลามันบ่สุดเด้อปลาตายมันเลยซีนมันเลยหลุดออกติดหนังไว้ซี่ เอาก็ขูดเอาแต่ซีนมัน ลาบ อันนี้ส่วนนี้ก็ต้ม เป็นเนื้อปลา ปลาเปื่อย นี่ก็บ่อยากเข้าไปเลย ผักเลยพี่น้อง
แล้วขอบปาก
ผักก้างมันเลยพี่น้อง ผักไปเขาก็มาตั้งอีกแล้ว อันนี้ผักให้ก้างมันหมุนเลย มันมีก้างติดมานำ ผักอะไร ตอนนี้ก็ตอนผัก วันนี้เฮาก็มาข้างหม้อสิต้มน้ำฮ้อน ลวกปลาแดกเลยพี่น้อง แล้วก็ต้มมันนะหัวปลาพร้อม
เพราะว่าเจ้าดังไฟเจ้าสิไปดังอยู่นั่นมันดังนะ
ตอนนี้เราก็มาเอาใบขี้หูดค่ะ มาเครือลงเมียนทา ลงเลยเด้อพี่น้อง อันนี้คือปลาฮักสิต้ม แล้วก็เฮ็ดน้ำก้อย น้ำปลาแดกเลยก้อย ปลาแหลวเฮ็ดลาบแหลวเด้อพี่น้อง แล้วก็ลาบปลาตอง ปลาหนึ่ง บัดนี้ก็มาซอยขาเด้อพี่น้อง ซอยขาตำ สิใส่กับปลา ก่อนเฮาสิตำปลาเฮาก็มาตำข่าให้มันมุนๆก่อนเด้อพี่น้อง มาเฮ็ดลาบ ตำข่า ตำข่าให้มันละเอียด มันแหลกเฮาก็มาตำปลาใส่เลย ระงับคาว ส่วนใบขี้หูดเมื่อกี้ใส่กับน้ำต้ม น้ำที่ว่าเฮาสิก้อยปลาแดกเลยพี่น้อง เมื่อกี้บ่ได้เอาใส่ในลาบปลาเลยเด้อ ถ้าใส่บัดซอยหอมแล้วพี่น้อง อันนี้ข่าเฮาก็ละเอียดแล้วเฮามาปลาลงเลยพี่น้อง ปลาลงเลย ซี้นปลาจะ ติดมือ ตำให้มันหั่น ให้ซี้นปลาหั่น แล้วก็หอมอีกเด้อพี่น้อง หมดเวลาเฮาปรุง มันก็บ่หลาย เฮาบ่เอาทางกลางไงนะ มันเฮาก็มาก้อยเด้อพี่น้อง ตีใส่กับน้ำปลาแดกที่เฮาลวกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เฮาก็มาตีกับขะล่นขะล่นขะล่น ขะล่นให้มันขึ้นน้ำเด้อพี่น้องขึ้นหมอก ขึ้นโคก เสียงมันหยัง ขะล่นขะล่นให้มันขึ้นน้ำ ตีให้มันแตกเนาะพี่น้อง แตกแตกแตกแล้วเฮาก็ มาปรุงใส่ข้าวคั่ว เฮามาเบิ่งเฮามักขุ่นมักแล้วส่ำใดเฮาก็ อันนั้นเด้อคันมักเหนียวๆเฮาก็ บ่ใส่หลายน้ำเนาะคันเฮามักสีแล้วๆแหน่เฮาก็ใส่สีหลายๆแหน่น้ำ แม่จี้สิมาเติมน้ำอีกเด้อกำลังได้ที่แล้วพี่น้อง มาปรุงรสเด้อพี่น้อง แม่จี้สิมาเอาข้าวคั่วลงพอแล้ว ใส่ข้าวคั่ว แล้วก็มาใส่มะเขือแห้ง ประมาณนี้ ขลุ่นต่อเลยพี่น้อง
โอ้ เปลี่ยนชื่อเป็นธรรมดา กาหน้ามันเจ็บ ภาษา
สิเอาประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ คือว่าเสร็จเด้อลาบปลาแม่จี้มาใส่ผักหอม
ฟรีไฟโอ้ เอาเกมขึ้นมาอีก นะ
ใส่ผักหอม ขลุ่น
เป็นปัญหา
แล้วพี่น้อง เสร็จแล้วลาบปลาแหลว
ฟรีไฟ แล้วโอ้
เด้อพี่น้อง เด้อเด้อ ลาบปลาแหลวแม่จี เสร็จเรียบร้อยพร้อมกินพร้อมเสิร์ฟอันนั้นก็คือน้ำต้มหัวมันเนาะต้มกะหัวต้มก้าง อันนี้ก็เสร็จแล้วใส่น้ำหอมแล้วเรียบร้อยปรุงเลยเด้อพี่น้อง คลิปนี้มาฮอดนี้ก็ลาไปก่อนจ้าฝากติดตามคลิปหน้าขอบใจทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ด้วยจ้าสบายดี